สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาพบกับพี่จี้อีกแล้วนะคะ วันนี้มาสายนิดหนึ่งนะคะ ขอโทษนะคะ คุณครู เด็กนักเรียนวันนี้มาสายมาส่งงานคุณครูช้านิดนึง ขอโทษนะคะ ดอกงิ้วค่ะ ขนมจีน2 โลเนาะ แล้วก็ถั่วงอกค่ะ จะทำขนมจีนน้ำเงี้ยวกินค่ะ อันนี้คือผักเคียงข้างนะที่จะใส่เข้าไปในขนมจีนเนาะอาจยังไม่ได้ตกแต่ง อันนี้เดิม อันนี้คือส่วนผสมที่จีจะใส่นะ เรามาดูกันค่ะ
ขั้นตอนมาเจียวเครื่องแกงครับผมเดี๋ยวจะมาเตรียมมาทำเครื่องแกงครับ นี่ก็ใช้ พริกแกงสำเร็จรูปนะครับยี่ห้อนี้บอกเลยว่าอร่อย อร่อยสุดละครับผมแล้วก็หาซื้อได้ง่ายอยู่นะครับลองหาตามเว็บไซต์ดูเนาะ พริกน้ำเงี้ยวครับผมโลโก้นี้เลยเนาะครับลองไปหาดูครับ ใส่ลงไปครับแล้วก็ผัดให้หอมๆนะ ผม เนี่ยผัดหอมๆประมาณนี้ครับผม ครับตอนนี้ก็ใส่พวกหมูสับเนาะแล้วแต่ครับบางคนไม่ใส่หมูสับก็ ใส่เป็น เขาเรียกว่าเนื้ออย่างอื่นก็ได้เนาะ ผัดให้มันหอมๆครับผัดเข้าด้วยกันนะมันจะไม่มีกลิ่นคาวครับ ครับ ยอด ขั้นตอนต่อไปครับขาดไม่ได้น้ำเงี้ยวครับไปแช่น้ำไว้เรียบร้อยน้ำเงี้ยว ทุกวันนี้หาซื้อตามพวกตามเพจอะไรมีเนาะครับผมลองหาซื้อดูครับ เงี้ยวแล้วก็ปรุงรสเลยครับผม นี่ปรุงรสใส่น้ำปลาครับน้ำปลา น้ำปลานิดหน่อยแล้วแต่คนชอบนะครับแล้วก็ ผงวิเศษครับผม ผงวิเศษก็10 บาทนี้ใช้ไปแล้วหมดไปแล้ว5 บาทครับผมนี้ แล้วก็มาผัดรวมกันนี่ครับ
เริ่มแล้วค่ะ
เห็นสีสันเนาะสีสันก็จะดูแบบ เริ่มมีความเป็น อะไรที่เป็นเงี้ยวๆเข้ามานะครับผมกลิ่นก็จะมาด้วยเนาะ ครับ ขั้นตอนนี้ครับ จั่วลงไปในหม้อเลยครับผมนี่ทำตามสูตรเนื้อสูตรสไตล์เหนือ แต้ๆเลยครับผม อาจจะไม่100%แต่เราหาวัตถุดิบอุปกรณ์ให้ได้มากที่สุดเนาะเกี่ยวกับน้ำเงี้ยวครับ หม้อนี้ใหญ่มากครับผม ทำกินน่าจะได้แจกจ่ายหลายคนอยู่ครับ นี่ วันนี้ทำขายก็ดีทำแจกก็ยิ่งดีครับผมได้อานิสงส์บุญเนาะที่สร้างด้วยครับ เสร็จแล้วครับเสร็จสิ้น ทีนี้ก็รอเนาะ ทีนี้ก็รอให้เดือดครับผมและขั้นตอนต่อไปเราจะใส่นี่ก่อนครับ เครื่องเคียง มะเขือเทศใส่ลงไปแล้วเป็นลูกๆเลยเนาะเดี๋ยวมันสุกแล้วก็จะเริ่มแตกของมันเองแล้วก็จะมีน้ำเงี้ยวต้องใส่มะเขือเทศด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รสชาติออกเปรี้ยว เปรี้ยวมะเขือเทศนิดๆเนาะมันจะได้กลมกล่อมครับผม สีสันบริจวดมากครับผม คนนี้หน่อยแล้วก็รอให้เดือดครับครับผม ตอนนี้มาเตรียมผักครับผม ขาดไม่ได้ครับถ้าทางเหนือต้องมี กะหล่ำครับกะหล่ำปีครับผม หั่นเล็กๆบางๆครับผม แล้วก็ที่จริงได้ครบเลยก็ต้องมีพริก คั่วเนาะพริกจี่ไอ้พริกแห้งคั่วเป็นพริก พริกทางเหนือครับเม็ดเล็กๆแล้วก็ต้องมีอันนั้นด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะผักกาดดองเนาะ ผักดอง ครับ นะครับเพราะว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่บอกเลยว่าอ c เซสซอรี่เยอะมากครับผม นี่ครับ จีซอกราวทำกินบ่อยครับเห็นเล่าสมัยตอนไปอยู่อังกฤษทำกินบ่อย แต่อาจจะไม่ได้ครบเนาะเพราะว่าทางนู้นหา วัตถุดิบยาก การหั่นครับผมรู้เลยว่าทำกับข้าวแซ่บ เพราะว่าที่ร้านเราผงนัวเยอะครับ หมดก็เราซื้อของตัวเองนะ <laughs> ใช้ แล้วก็ถั่วครับหั่นถั่วต่อ แล้วถ่ายโชว์ให้ดูนิดนึงนะ ถั่วก็หั่นเล็กๆเหมือนกันนะครับเพราะว่า เพื่อมันจะได้กินง่ายแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ หั่นเล็กๆอยู่แล้วเนาะครับโอเคครับ เดี๋ยวติดตามชมครับ เจียวพริกแห้งครับผมเอาไว้กินกับน้ำเงี้ยวครับ อ้าวสุกแล้วครับผมสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็อาจจะ ตุ๋น กระดูกหมูอ่อนไปสักแป๊บเนาะครับผม วันนี้ไม่ได้ใส่เลือดนะปกติจะใส่เลือดด้วยแต่ไม่ค่อยชอบเลือดก็เลยไม่ได้ใส่เนาะเดี๋ยวคนจะหาว่าทำไมไม่ใส่เลือดจริงๆต้องควรจะใส่เนาะแต่ไม่ชอบก็เลยไม่ได้ใส่เฉยๆเลยครับโอเคครับผมสุกเรียบร้อยแล้วครับ ได้เวลารับประทานนะครับทุกคนมาทานด้วยกันครับมีหม้อใหญ่ไปเลย
มัน
ตักเลยตักเลยโอเค
ยังไม่เปื่อยดีกระดูกหมู
ยังไม่เปื่อยดีก็ตักไปเรื่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆนะเพราะทำหม้อใหญ่ นี่ครับ
มันไม่ค่อยข้นนะคะ
หมูคนละชิ้นพอครับเพราะว่ายังไม่เปื่อยมาก ใครจะตักมากตักน้อยแล้วแต่เลยตามจิตศรัทธาครับผม นี่ครับโอเคครับผมพร้อมขายครับผม
ให้จาน
จริงๆต้องโรยด้วยนี้เนาะ
โรยด้วยกระเทียมเจียว
กระเทียมแต่เราไม่
กินนี่หรือกินไหน
เพื่อความรวดเร็วครับ นี่ครับบรรยากาศ
ตักใส่จานไปเลยก็ได้
ให้
อืม
พ่อค้าแม่ค้ามาทานด้วยกันครับ
ขนมจีนก็ใส่ไป ไม่ตักไปเลย หูอร่อย
แม่ยังไม่มาเหรอ
เดี๋ยวนั่นมาก่อน ตักไปเลยมัน เขาจะใส่ผักชีโรยหน้า
ต้นหอมผักชีเนาะ แค่นี้ก็น้ำเงี้ยวแล้วครับผมพร้อมรับประทานครับ
นี่ไปตักเอาเลย
นี่ครับเรียก <clears throat> เพื่อนๆมาทานด้วยกันครับ
คุณหญิงแม่ดวง
เพื่อนๆน้องๆป้าๆเนาะ
สิมาชิมเติมน้ำตาเผือนะ
ค้าขาย เพราะว่าทำหม้อใหญ่ครับก็ทำเผื่อไว้เนาะ
แล้วมาชิมนิดนึง
อะไรที่แบ่งปันได้ก็แบ่งปันครับเนาะครับผม
นิดเดียว
ครับ โอเคครับ
แม่สำอางมานั่งให้มันลงมา
ถ้
แม่สำอาง
แล้วกินน้ำยาเงี้ยว
วยเล็กไปเปล่า
เล็กไปค่ะแค่นี้ก็พอแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
เล็กไป
ขอบคุณนะคะเราจะไปนั่งกินน้ำกินเนื้อคนละ
<laughs> ครับครับ
เฮ็ดเป็นยา
มัน
ไหนทานให้ดูสัก
เหี่ยว
ไม่ค่อยมี
แป๊บ
กินมีลูกสะใภ้เชียงใหม่กินทีไรท้องเสียจะดูเคสนี้ว่าจะท้องเสีย
พอไหมเอาอีกไหม
ลูกสะใภ้คนอัน
ถ้าเสียก็มาซื้อยาพอดีเลยครับขายยาด้วย
มานั่งกินกับลูกออกคลิปกับลูกเนี่ย
เราไปเอากัน
ครับ
ไปเบิ่งได้กินน้ำยาน้ำเงี้ยวอ่ะ
ครับเอาเลย
ถอดรองเท้าทำไม
ไปเชียงใหม่ เขาจะเรื่องน้อยเลย
ตักเอาเลย กินไม่หมดพี่ก็ทิ้งเหมือนเดิม
ไม่ได้เลย ไม่จ่ายใช่ไหม
เห็นว่าเป็นเรื่องหนึ่งอย่างเห็นเป็นแต่เล่ากับไทย
มันไม่ได้ดอก
ขอบคุณนะคะ
มันไม่ค่อยค่ะ
ครับผมมาเติมใหม่ด้วยผม
มาเอาเยอะๆนะ
เปิดน้ำไว้อยู่กำลังจะล้าง
อ๋อมันยังไม่ข้นเลยจะไว้ให้ชาติกินด้วย
ดอก
พ่อ
ที่บ้านไม่ส่งมาครับ
โอ้ย
ขอเขาของแท้เลยแม่
เดี๋ยวคนเหนือ โอ้ยพอดีล่ะใช่ละคนลำพูน
หลับปูนผมคนเชียงใหม่
แต่อยู่อำเภอที่เนี่ย
คุณกดหรือยังนั่นน่ะ
แม่ฮ่องสอน
อยู่อำเภอที่แต่ได้เดินไปเชียงใหม่ไปเชียงใหม่
ครับ
แม่ก็ไปเติมน้ำตาลเติมมะนาวเองนะ
บอกเรา สอน
แม่นี่อยู่นี่ค่ะ
ไม่เขียน
แม่ไปเติมมะนาวเติมน้ำตาลเองนะกระดูกหมูมันยังไม่เปื่อย
เพื่อนเขาเพื่อนก็เอามาแล้ว
เนี่ยไม่เอาก้นมันจะมีหมูสับ
เอามาเดี๋ยวเอามาให้แม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้บ่รู้ละเอามาละชิ้นหนึ่ง
นั่น เอาซ่อมให้แม่ยังไงทั้งสองอันนั่นน่ะ
มันคือเฮ็ดเป็นว่าเจ้าของเฮ็ดเฮ็ดจงเฮ็ดได้นี่เฉลย
เขาทำเองถ้าผมทำจะ
เฮ็ดตามเฟซ
แม่ไม่ได้เฮ็ดตามเฟซหรอกเฮ็ดสูตรหนูนั่นแหละแม่เอาซ่อมอะไรทั้งสองอันเนี่ย
เฮ็ดเป็นว่า
เติมน้ำตาลเติมมะนาวเองนะ
ใช่มันใช่น้ำเงี้ยวยี่บ่นี่
ใช
ใช่
่
ใส่ดอก
เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เลือดไก่ไงแม่ปกติต้องใส่
หนูไม่ใส่เลือด
เฮ็ดลูกไผ่เฮ็ดให้กินนี่
เลือดไก่
มันเอานั่นแม่เอาปลาทูน่าเฮ็ด มันบ่เข้า
หนูไม่ได้ใส่ไอ้นั่นไงหนูไม่ได้ใส่เลือดไก่
สูตรดอก
หนูไม่ได้ใส่เลือดไก่เพราะหนูไม่ชอบกินเลือด
ทูน่า เดี๋ยวให้แม่พัก
โอ้
เอาปลาทูน่าเฮ็ดให้กิน
อืมเปรี้ยวมะเขือเทศ
ใส่มะเขือเทศเลย
ไปย่ามใดได้เรื่องย่ามนั้นสิกินรอบนี้กันนะสิแสดงว่าแต่รอบนี้ว่าเป็น
แสดงว่าเขาทำ <laughs> คนละสูตร
อยู่คนละสูตร
ผิดสูตร
ไปกินอยู่ที่เชียงรายก็ได้เรื่องด้วยกัน
แสดงว่าเขาทำแบบ
วัดอีหยังวัดกั้งกั้งอีหยังไหนเชียงรายนี่
กลางๆไม่แต่ร่องขุนแม่ไหม
ยังไม่ถึงร่องขุ่นวัดนี้มันจะห่างจากสนามบิน6 กิโล
อืม
วัดเดี๋ยวเห็นซื้อก็มีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ๆ
คุ้นๆนะคุ้น
อะไรกั้ง
เปรี้ยวไอ้นั่นนะ
กั้งกั้งกั้งนี่ยังไง
เปรี้ยวมะเขือเทศเพราะว่ามะเขือเทศมันหาม
ที่หลวงพ่อจะอุปถัมภ์พวกเด็กชาวเขา
ๆอืม
ลงมากินนะแล้วจะมีโยมไปถวายข้าวเป็นกระสอบ
อืม
พวกแม่ไปรถตู้ก็ถวายกระสอบหนึ่ง
อืม สายบุญนะ
เด็กชาวเขาลงมาอุปถัมภ์มาเรียนหนังสือหลวงพ่อ
ครับ
เขาก็สร้าง
ท่านววชิระก็อืม
เจ้าแม่ กวนอิมองค์ใหญ่ขาวๆนะวัดผากั้งที่วัดที่ไหน
อืม ไม่เคยได้ยินเลย
อุ้ยมันไม่ไกลจากรีสอร์ทพัก คุณเพนน่ะเขาจะไปถวายข้าวต้มทุกวัน6 โมงเขาเลยชวนไป
ครับ
เลยได้ไปอันเป็นกระทาสันข้าวต้ม
อ๋อ
เขาสิรับเป็นเหมือนโยมอุปถัมภ์นะเขาสิต่อข้าวต้มไปย่ามเศร้าเศร้าไปเยอะไป เลยได้ไปเล่า ไปถ่ายรูป เห็น
มันยังไม่เปื่อยหนูรีบทำไงรีบหิว
เอ้ยประเทศเนื้อเสร็จแล้วกระดูกก็เป็นตาแซ่บ
เดี๋ยวจะตุ๋นไปเรื่อยๆเดี๋ยวตอนเย็นมากินอีกรอบแม่
แต่ก่อนเป็นคนกินจืด
อืม สัก9 โมงเย็นมากินรอบนะ ก็ปรุง
มันเปรี้ยว เปรี้ยวมะเขือเทศ
มันยังไม่ครบสูตรเพราะว่ามันต้องใส่หอมเจียว
แต่ตัวเองไม่ใส่กะทิเป็นเหมือนแกงน้ำยาแกงป่าใช่ไหม
น้ำเงี้ยวเขาไม่ใส่กะทิ
มันเหมือนน้ำยาป่าด้วยเนาะ
อ่า
คล้ายๆกัน
เออ
แต่เครื่องจะเยอะกว่า
เครื่อง
ไม่แน่ใจ
ลองดูดูก่อน
ไม่ลองไม่รู้ครับ
สูตรแต่ว่าเห็นมีดอกงิ้วดีนี่
อืม
อืม
คนอีสานมักจะกินเงี้ยวไม่ค่อยเข้ากัน
บ่รู้ว่าสิ
เพราะว่าเขากินปลาร้ากันนะ
ที่จริง
อันนี้ไม่ได้ใส่บ่
เขาใส่ถั่วเน่ามาทางเนี้ย
อืม
ในเครื่องแกงเขาใส่เรียบร้อย
นี่มันมีดอกอันนี้สัญลักษณ์มัน
อืมอืม
ดอกงิ้ว กินตัวนี้เหรอเราไม่กินเต็ม
ค่าไฟไปจ่ายที่ไหน
บินมาแล้วบอก จ่ายเซเว่นเสีย10 บาท
จ่ายแอปได้ไหมคะ
โอเคไม่ค่อยผ่าน
เซเว่นให้เอาอีก10 บาทค่า บิลละ10 บาท
จ่ายผ่านแบงค์ได้ไหม
ถ้าตัวเข้าได้ถ้าตัวเองมีพร้อมเพย์ก็จ่ายตัวเข้าได้เลย
อ๋อถ้างั้นจ่ายพร้อมเพย์
โอนเข้าไปเลย
เสียค่าบริการเหมือนกัน ไม่ใช่เหรอไม่เสียกันวะ
ไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมถ้าไปจ่าย
อ๋อ
พร้อมเพย์โอนชำระผ่านบัญชีเลยนะ
ค่ะ
เป็นชื่อแม่ไหม ชื่อนางนวลดาวปะ
อืม
บิน
ไม่รู้ชื่ออะไรไม่ได้ดูเลยเหมือนกัน
ใช่
โอ้ยแต่เขาเสียเพื่อนใดมาให้เนาะบัดนี้ลงจือเลยเด้อ
ไม่
พันไหม
ต้องดูชื่อแม่
อยู่หลักพันไหม
1,200ค่ะ
แม่ว่าอย่าไปเปลี่ยนหม้อเลยนะ ไอ้คนเก่ามันลงแอมสูง
ใช่
เราไม่ได้ลงเราไม่ได้แช่ตู้เมื่อก่อนมันลงสองตู้ ตู้ใหญ่อย่างนี้
อืม
มันก็ต้องใช้ไฟสูงมันกลัวไหม มันติดแอร์ด้วยไง
อืม
เพราะว่าค่าหน่วยมันจะแพงกว่าไฟปกติ
ใช่
จะลง15 แอมป์มันลง20หรือ30ดูเป็นไม่เป็นไปดูเลย แล้วแม่จะ
สิบห้า
ฮะ
15ตัวนี้
ก็ 15ก็ปกติ
ครับ
ถ้าแม่ก็15กับใหญ่
ถ้า20ขึ้นไปนี้น่าจะเป็นพวกระดับเซเว่น
โรงงาน
โรงงานขนาดย่อม
ก็10มันก็ว่าแม่ก็10 แอมป์เหมือนว่าใหม่เด้ล่ะ <laughs> คนลา
บางทีถ้ามันไฟไม่ถึงมันตัดเนาะ
เป็นแม่บ้านเฮ็ดกับปุ่นก็เป็น เป็นน้ำเงี้ยวก็เป็นมันก็ต้องเฮ็ดกับข้าวเป็น แม่นบ่ดูสิว่ามันสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ด
มันอยู่นู่นมันชอบทำไง
เออ
มันต้องช่วยเหลือตัวเองไง เราอยู่ต่างประเทศอ่ะ
ดูสิว่าสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดค่ะแม่นบ่
ใช่ค่ะถ้าอยู่ต่างประเทศมัน
น้ำเงี้ยวนี่มันจะออกรสเปรี้ยว ใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ใส่มะเขือเทศเนี่ย
วัดผากั้ง
ปากก้างอ๋อปากก้างอืม
แม่นบ่เออกั้ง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 
คุณชื่อ คุณชื่ออยู่
ขนาดกินนี่ยังคิดอยู่เด้นี่สมอง คุณเชียงรายเพิ่งจะมีสนามบิน รีสอร์ทคุณเพนน่ะเขาเป็นคนร้อยเอ็ดนี่แหละขายที่บ้านอยู่แถวไอ้บึงพระลานชัยเนี่ย
อืม อืม
เขาไปซื้อนั้น11 ล้าน
อืม
ปาด
เลยเป็นที่นาแล้วเขาไปทำรีสอร์ท
อ๋อ
เขาดีดีหรอกอัธยาศัยดี เขาเลยบอกว่าแม่มานานี่สิมาหน้าอย่างลำไยเงาะที่จะพาไปเก็บสวนเขาแม่เขาหาคนไหนทางรีสอร์ทไปเก็บ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้มีสนามบินแล้วห่างจากสนามบิน6 กิโล
อ๋อ
บ้านอันรีสอร์ท
ง่ายเลยทีนี้
รีสอร์ทบ้านทุ่ง นอนแบบทุ่งนามีข้าวมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม รีสอร์ทไม้ไผ่
อาจารย์ก็จะเอาบ้านโบราณไม้โบเก่าๆไปทำบ้านอาจารย์กับเราแล้วก็นอนด้วยกัน
ค่ะ
พอไปนอนตึกก็นอนใหม่ยานผี
โอเคครับลากันไปก่อนเนาะ บรรยากาศประมาณนี้ครับ
เอาเขาถ่ายแล้วเลยโม้ไปตั้งนาน
สวัสดีค่ะ
โม้ไปตั้งนาน
<laughs> ไม่เป็นไร
ไม่บอกลงเฟซด้วยใช่ไหม